ทุกคนวันนี้นะคะมีทรงผมฟรีมานะน้องๆบอกเลยว่าไม่มีไม่ได้แล้วนะคะเป็นทรงผมถักเปียสีชมพูนะคะน้องๆที่ไล่จากสีเข้มด้านบน แล้วก็อ่อนมาด้านล่างนะคะเขาแจกจำนวน หกพัน ชิ้นค่ะกระซิบบอกเลยนะคะว่าน้องๆรู้ก่อนได้ก่อนนะคะทำตามวิธีของพี่แป้งได้เลยเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยจ้าพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมพร้อมกับอธิบายให้น้องๆฟังนะคะว่าต้องทำยังไงบ้าง และพอเมื่อน้องๆนะคะเข้า map มาแล้วเนี่ยน้องๆจะเห็นว่าสองอันก่อนหน้านี้เนี่ยที่เป็นทรงผมกับแว่นตาเนี่ยพี่แป้งได้สอนน้องๆรับไป ซึ่งเขาได้บอกมานะคะน้องๆว่าทรงผมสีชมพูเนี่ยกำลังจะมาเร็วๆนี้ ซึ่งน้องๆสามารถทำเตรียมก่อนได้เลย ซึ่งวิธีการเนี่ยก็จะเหมือนครั้งก่อนๆค่ะน้องๆคือการที่เราจะต้องมี point ในการแลกของนะคะ ซึ่งพี่แป้งไม่แน่ใจว่า point อาจจะมากกว่า สองพัน หรือเปล่าหรืออาจจะแค่ สองพัน ตรงนี้ ซึ่งน้องๆสามารถนะคะดูคลิปและทำเตรียมไว้ได้เลย เมื่อของมาน้องๆก็แลกแล้วก็ได้ของชิ้นนี้ไปเลยนะคะ ซึ่งสำหรับมือใหม่นะคะสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นเลยเนี่ยฟังพี่แป้งก่อนนะคะ ตอนแรกเราจะต้องปลดล็อก quest ด้วยการที่เราต้องหากล่องของขวัญก่อน สิบ กล่องนะคะ เราถึงจะสามารถไปเก็บ point ใน obby ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามันขึ้นแบบไหนแล้วต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งกล่องของขวัญเนี่ยมันจะเรืองแสงแบบนี้นะคะ ให้น้องๆเนี่ยทำการตามหานะคะ แล้วก็เก็บทั้งหมด สิบ ชิ้นค่ะ ซึ่งเขาจะมีป้ายบอกนะคะน้องๆว่าแต่ละชิ้นเนี่ยอยู่บริเวณไหนบ้าง ซึ่งอย่าลืมนะคะให้น้องๆขึ้นมาข้างบนด้านนี้ด้วยเพราะมันจะมีอีกหนึ่งชิ้น แล้วก็จะมีในป่าด้วยนะคะ นี่เลยค่ะน้องๆก็จะเห็นว่าตัวเองเก็บไปเท่าไหร่แล้วนะคะ ตามแต่ละโซน หากน้องๆนะคะเก็บครบ สิบ อันแล้วนะคะ จะขึ้นเหรียญตาว่าน้องๆเนี่ยสามารถทำอีเวนต์ต่อได้นั่นก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องไปเก็บ point นะคะใน obby นั่นเอง หากน้องๆไม่เก็บกล่องของขวัญไม่สามารถเล่น obby ได้ค่ะ เราก็ทำการนะคะเล่น obby ไปเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมเก็บถุงๆสีส้มๆด้วยนะคะ และให้น้องเก็บไปแบบนี้นะคะ มันจะมีจุด checkpoint บอกน้องๆอยู่นะคะ ว่าอยู่ตรงไหนบ้าง และเมื่อน้องๆเล่นเสร็จแล้วนะคะ หรือเล่นจบหนึ่งตาเนี่ยน้องๆก็จะได้ point มาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ point นะคะ เล่นไปให้ถึง สองพัน point แล้วก็เลือกเลยค่ะว่าน้องๆอยากได้ชิ้นไหน